สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับฟุตบอลซุปเปอร์เกรียน วันนี้ทีมงานมีเรื่องราวที่น่าสนใจของโรบิน ฟาน เพอร์ซี่มาฝากกันครับ หากจะพูดถึงทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงกลางยุคปี สองพัน ทุกนัดที่สถานการณ์กำลังจะเพลี่ยงพล้ำหรือในช่วงที่ทีมต้องการประตู มักจะมีชายขี่ม้าขาวพร้อมที่จะทำประตูให้กับทีมได้เสมอ และชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือโรบิน ฟาน เพอร์ซี่ หัวหอกดาวยิงทีมชาติฮอลแลนด์ และเมื่อมองมายังทีมปืนใหญ่ในฤดูกาลล่าสุด ที่ในหลายๆเกม พวกเขาต้องตกเป็นฝ่ายตามหลัง ก็ทำให้แฟนบอลหลายๆคน อดนึกถึงโรบินฮู้ดคนนี้ไม่ได้ วันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านย้อนมาชมเส้นทางของเขากันครับ โรบิน ฟาน เพอร์ซี่ เกิดเมื่อวันที่ หก สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ที่เมืองรอตเทอร์ดัมประเทศฮอลแลนด์ โรบินเติบโตมาในครอบครัวที่มีทั้งคุณพ่อและคุณแม่ มีอาชีพเป็นจิตรกร และนักออกแบบอัญมณี แต่ด้วยความที่เขาค่อนข้างดื้อ และมีอาการไฮเปอร์ หนทางเดียวที่จะทำให้เขาสงบลงได้ ก็คือการเล่นฟุตบอล โรบิน ฟาน เพอร์ซี่ เริ่มต้นเล่นฟุตบอลในทีมเยาวชนของเอ็กเซลเซอร์ ในวัย สิบสี่ ปี ก่อนที่อีก สอง ปีต่อมา จะถูกเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัม ซึ่งเป็นทีมในดวงใจของเขา เห็นแวว และดึงตัวเข้าไปร่วมทีมในปี สองพันหนึ่ง เขาใช้เวลาฝึกปรือฝีเท้าไม่นาน ก็ได้ลงประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ โดยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี เขาต้องอยู่ท่ามกลางรุ่นพี่ชื่อดังของทีมในเวลานั้น ทั้งปีแอร์ฟันฮอยดอง ยอนดาวโทมัสสัน รวมถึงชินจิโอโนะ นอกจากนี้ยังมีดาวรุ่งอย่างโยฮันเอลมันเดอร์ ทำให้ในฤดูกาล สองพันหนึ่งถึงสองพันสอง โรบินจะได้ลงสนามเพียง สิบเจ็ด นัด แต่ก็ยังมีส่วนร่วมในการพาทีมเฟเยนูร์ดคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพในฤดูกาลดังกล่าวมาครอง พร้อมกับขึ้นแท่นเป็นดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของแดนกังหันลมไปในทันที ฤดูกาลต่อมาเขายังทำได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์ ก่อนที่จะถูกอาร์เซนอลทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ดึงตัวไปร่วมทัพในปี สองพันสี่ หลังจากที่คว้าแชมป์ไร้พ่ายมาครองได้สำเร็จ ทีมปืนใหญ่กำลังมองหากองหน้าผู้จะมาสืบทอดตำแหน่ง ต่อจากเดนิสเบิร์กแคมป์ ชื่อของ อาร์ วี พี จึงเป็นชื่อที่เหมาะสมในฐานะกองหน้าฟอร์มฮอต และมาจากฮอลแลนด์เช่นเดียวกับไอซ์เบิร์ก เงินจำนวน สาม ล้านปอนด์ที่อาร์เซนอลจ่ายไป แทบจะคุ้มค่าตั้งแต่ฤดูกาลแรก เมื่อ อาร์ วี พี จัดการซัด สิบ ประตู พร้อมพาทีมคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์และแชมป์ เอฟ เอ คัพมาประดับไฮบิวรี่ได้ทันที และนับตั้งแต่เธียร์รี่องรีย้ายออกไปในปี สองพันเจ็ด เขาคือคนที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทีม หากเกมไหนที่ขาดเขาไป เกมรุกของทีมจะเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปเสมอ แต่ถ้าหากเกมไหนมีเขาอยู่ในทีม เกมนั้นอาร์เซนอลก็พร้อมที่จะบุกตะลุย และมักจะมีประตูปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบสอง คือฤดูกาลที่ดีที่สุดของเขากับอาร์เซนอล อาร์ วี พี สามารถสลัดปัญหาอาการบาดเจ็บ และลงช่วยทีมไปกว่า สี่สิบแปด นัด ทำไปได้มากถึง สามสิบเจ็ด ประตู กับอีก สิบสี่ แอสซิสต์รวมทุกรายการ แถมยังคว้ารางวัลดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกมาครอง โดยจำนวน สามสิบ ประตู แม้จะคว้ารางวัลส่วนตัวมาได้มากมาย แต่เมื่อทีมไม่มีถ้วยรางวัลมาประดับสโมสรเลย นับตั้งแต่คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในปี สองพันห้า ทำให้เขาเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับทีม และถูกทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวไปร่วมทีม โดยค่าตัว ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ ท่ามกลางความไม่พอใจของเหล่าแฟนๆเดอะกันเนอร์ แต่เขาก็พยายามให้เหตุผลว่าเขาต้องการที่จะเป็นแชมป์ และเพียงแค่ปีแรกที่เขาย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดง ดาวยิงชาวดัตช์ก็ยิงประตูเป็นว่าเล่นไปกว่า สามสิบ ประตู พาเรดเดวิลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ มาครอง เป็นการส่งท้ายเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน และเขาก็ได้เป็นแชมป์แบบสมใจ แถมยังมีแฟนๆปืนใหญ่บางส่วนร่วมยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้ เพื่อตอบแทนในสิ่งที่เขาเคยทำให้สมัยอยู่กับยอดทีมแห่งลอนดอน แม้ว่าปีศาจแดงจะเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนถ่ายกุนซือ แต่ อาร์ วี พี ก็ยังคงเดินหน้าทำประตูอย่างสม่ำเสมอ ก่อนที่ในปี สองพันสิบห้า เขาจะตัดสินใจย้ายไปหาความท้าทายครั้งใหม่กับเฟเนบาเช่ในตุรกี ฝากผลงานการลงเล่นในเกาะอังกฤษกับอาร์เซนอล หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นัด ทำไปได้ เก้าสิบหก ประตู และลงเล่น แปดสิบหก นัด ทำไปได้ สี่สิบแปด ประตู ในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ และแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ได้อย่างละหนึ่งสมัย และในฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า เขาจะกลับมาลงเล่นให้กับเฟเยนูร์ดอีกครั้ง และทำไปได้ ยี่สิบเอ็ด ประตู จากการลงสนาม สามสิบเจ็ด นัด ก่อนที่เขาจะประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการ กับทีมที่ปลุกปั้นเขาขึ้นมา โดยวัย สามสิบห้า ปี ปิดฉากการค้าแข้งมานานกว่า ยี่สิบ ปี พร้อมกับรับหน้าที่เป็นโค้ชกองหน้าของเฟเยนูร์ดในปัจจุบัน ขณะที่ในทีมชาติฮอลแลนด์ เขาลงรับใช้ทีมชาติมาตั้งแต่ชุดเยาวชน ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า และชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปกว่า หนึ่งร้อยสอง นัด ทำไปได้ ห้าสิบ ประตู พาทีมคว้ารองแชมป์ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้ และพาทีมคว้าอันดับที่ สาม ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ที่บราซิล และยังสร้างชื่อในการโหม่งทำประตูใส่ทีมชาติสเปน แม้เขาจะอำลาสนามไปแล้ว แต่ลีลาการทำประตูของเขายังถูกจดจำในฐานะ ฟลายอิ้งดัทช์แมน ของแดนกังหันลมอยู่เสมอและตลอดไป